ในแผนกนี้นะคะ ทอดลูกชิ้นนะคะ แล้วก็ ขูดมะละกอดีกว่า
Thank you ค่ะ ลูกเท่าลูกไข่เลย
ใหญ่ๆเลย
เดี๋ยว ลูกใหญ่ไหม เท่าลูกไข่
คุณหามีตังคุณ
ไม่ตกใจเลยก็ลงว่าไม่หันมาอีกทีเฮ้ย
เต็มถุงเลยใช่ไหม
มันใหญ่แค่
เลี่ยงเลยนะ
ไม่ทัน
มาระเบิดจะขนาดไหน ถ้าสมมติว่ามันเหนียว
พ่อเปาก็
ปานก็ทอดไปทอดมาก็เต็มกระทะ เดี๋ยวมันลงมา
เป้าก็ได้ รถนี้ได้กับพักก่อน
อ๋อ
พักก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย
เอาไว้ตามคนเย็นให้กัน วันนี้ไม่มีโต๊ะจีนไหม
มันเหี่ยวแล้ว ไม่ใช่เราใส่แก้วแล้วก็ราดน้ำจิ้มแล้วก็ไม้วางเลยง่ายไม่ต้องเสียบไม่ต้องเสียบ
พอแล้วเนาะเพราะว่าจะพักแล้ว จะพักแล้วเพราะว่ามัน ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมีอีกนะคะเดี๋ยวทอดลูกชิ้น ทอดลูกชิ้นเราโอ้โหลูกชิ้นปลาลูกชิ้นเนื้อนะคะ ชิ้นปลาจะใหญ่มากเลย ลูกชิ้นสาวปานนะคะ
หาให้หน่อยในถังนะน้ำจิ้มน่ะ
เอาน้ำจิ้มบ่
น้ำจิ้มที่ให้พี่อ๋อยหน่อย
ไหนอะเอามาวางทางนี้
เดี๋ยว หาน้ำจิ้ม
มันทั่วเลยนี่
มีไหม
ไม่มีน้ำจิ้มไหน
มีข้างล่าง
ไม่มีนะ
อยู่ทางไหนอะ บ้านอยู่ทางไหน แต่ค่อยว่าค่อยเห็นทางนั้นนะ
ไม่มีเลยค่ะมีแต่น้ำแข็งอย่างเดียว
โอเค
ไปยังมาขอบ
ได้ โอเค
นี่นะพี่เห็น
อาหารตอนเช้าเนี่ยยังไม่ได้กินข้าว
นี่ไงจะได้ไม่มีแมงวัน
ไม่เห็นน่ะ
แน่ใจเหรอ ไม่ฉันคิดว่ามันอยู่ตรงนั้นนะ
นี่เราเคยหาหมดแล้ว
นี่มีข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่างก็มีแต่มะละกอ
นี่เจทางนี้เจทางนี้
เจ๊ทางนี้ เพิ่นว่า
นะ ไม่มีไม่มี มาช่วยกันหาเฮ้ยไอ้บ้านนี่
หาที่ไหนเราก็ไม่
เออ
อยู่ตรงนี้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พองอีกแล้วพองอีกแล้ว
ลูกไข่เลย
ห้องใหญ่ๆอีกแล้ว ไข่เท่าไข่ นี่แหละนะคะลูกชิ้นปลานะคะมัน จะน่ากินมากเลยนะคะ
นี่เด้ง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 หมูเด้ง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 
พอลูกชิ้นปลานะคะถ้าถูกโดนน้ำมันนะคะมันจะพองแล้วก็ใหญ่มากเลย
โอ้โห ถามแม่นะนะ
โอ้โห ฮะ
เส้น
เส้นแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าหมดนั้นก็พักก่อนเด้อ เพราะว่าจะไม่ได้ตำเมื่อแรง
พักก่อนก็ได้เพราะว่าทางนี้เขาก็
เพราะว่าเขามีอยู่
ได้เดี๋ยวถ้าเราตำพร้อมกัน
เพราะว่ามัน ตอนนี้โรงทานเยอะอยู่
ใช่ค่ะเดี๋ยวตอนเย็นมันจะไม่มีเนาะ
เดี๋ยวตอนเย็นจะไม่มีเขาก็ไปเรื่อยๆ โอ้โห
ใช่นี่
สุกใหญ่มากเลยนะคะ นี่แหละลูกชิ้นทอดนะคะของอาอีนะอาอีนะคะ คุณอำพรแช่ถึงนะคะ ปีนี้ถือว่าอลังการเนาะเพราะว่าโอ้โห ผู้คนนะคะต่อแถวไม่ขาดสายเลยนะคะ ทางไหนก็มีแต่แถวยาวเหยียดเลยนะคะ ขนาดนางรำเนาะนางรำก็ยัง เยอะ ลงปิงปองแน่ๆเลย
เฮ้ย ไม่มีที่ใส่
โอ้โห
นะไอ้ปาน
ใช่มันใหญ่มากเลย
เนี่ย
เนาะ เท่าไข่ห่านเลยเท่าไข่ห่านเลย โอ้ ใหญ่มากนะ <laughs> โอ้ มีแต่คนชอบของใหญ่ๆนะคะ <laughs> นี่ค่ะแม่ปุ้ยนะคะแม่ปุ้ยก็เนาะ มาทำเหมือนกันของแท้ของแท้ <laughs> เออนี่นะคะ ของแท้ของใหญ่ใน ส้มตำของเราก็ตำไม่ทันเลยนะคะเพราะว่านะคะต่อคิวยาวเหยียดเลยนะคะ นี่เราก็มีความสุขเนาะได้มาทำบุญนะคะได้มาทำบุญทำด้วยใจนะคะทำด้วยใจก็โอ้โห
ชอบตอนมันตึงๆเนี่ยเหี่ยวมันจะไม่ชอบ
<laughs> เดี๋ยวรอดูนะคะลงไปโดนน้ำมันแล้วก็จะพองขึ้นมาแบบโอ้โหเนาะพองโตมากเลยนะคะ นี่แหละ มีเยอะมีเยอะนะคะในโรงทานนะคะมีกันเรื่อย
ฉันทำไฟแรงไปไหม
ๆมีกันทั้งวันแรงเกินเนาะโอ้แต่ก็ดีไฟแรงก็ได้สุกเร็วๆ
มันก็สุกเร็วเนาะ เพราะว่านี่มันไม่ไหม้
<laughs> ใช่ โอ้ ฝีมือของเราก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
กล้องเราไปอยู่กับฟ้าเลยเหรอ
โอ้นะคะส้มตำขายดิบขายดี น่าภูมิใจมากเลยนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีก็จะได้บุญด้วยนะคะที่มาทำโรงทานนะคะเราก็มีส่วนร่วมนะคะก็ ช่วยแรงนะคะช่วยแรงนะคะมาช่วยร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยก็ได้บุญเยอะเหมือนกันเนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะไว้ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวคลิปจะไม่ได้โหลดเนาะเพราะว่านะคะ มีเครื่องเดียวนะคะแม่เจ้ยลืมโทรศัพท์นะคะก็เลยได้ใช้แค่เครื่องนี้เครื่องเดียวนะก็จะไลฟ์สดให้เป็นระยะระยะไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ